ปลาหมอคางดำนะครับกับวาระแห่งชาติเป็นวาระแห่งชาติแปลว่ามันแย่มากๆแล้วแต่มัน เหมือนยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างจริงจังนะครับวันนี้คุยกันเรื่องนี้ต่อเมื่อสักครู่ฝากคำถามไว้ว่าถ้าคุณบุญยืนกับคุณวัลลภ ได้เข้าไปแก้ปัญหา แล้วจะต้องทำยังไงให้มันสำเร็จมากที่สุดหรือได้ผลเร็วที่สุดมันต้องทำอะไรครับมันต้องทำอะไรบอกลองบอก
คือ อันดับแรกเนี่ยมันหนาขนาดนี้แล้วมันคงจะทำวิธีอื่นไอ้ปล่อยปงปล่อยปลาคงไม่ได้แล้วมันไม่ได้
ที่ตอนนั้นก็บอกจะปล่อยปลากระพงอะไรเราไปกินลูกมันไม่มีทางโอเค
คือ มันต้องมีวิธีเดียวคือต้องสร้างแรงจูงใจคือซื้อจนกว่าจำนวนปลาที่ได้เนี่ย
จะบา
ที่ซื้อได้เนี่ยนะ
อืม
จะอยู่ในระดับที่ เชื่อได้ว่ามันจะหมดไปด้วยใช้วิธีอื่นๆที่เขาใช้กันเนี่ยคุณจะใช้วิธีไหนก็ว่ากันไป
อืม
แล้วก็หัวใจสำคัญก็คือว่าต้องตั้งคณะกรรมการรับซื้อระดับจังหวัดโดย
อืม
ผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียไม่ใช่ให้รัฐเท่านั้นเป็นผู้ดำเนินการกับผู้ค้าปลา
อืม
อันนั้นเนี่ยมันสุ่มเสี่ยงที่มันจะรั่วไหลเพราะฉะนั้นเอาผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย
เข้าใจ
ส่งเข้าตรงเลย
เป็นกรรมการด้วยเพราะ
อืม
ไม่ต้องผ่าน
ฉะนั้น การสกัดการโกงนี่ก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะเพราะว่า
ครับ
ตั้ง
เข้าใจ
20ชาวบ้านได้15 และยังขอหัก2
อืม
บาทอีกชาวบ้านได้13มันไม่ใช่แรงจูงใจในการที่จะ
อืม
เอาปลาขึ้นมาเพราะว่าตอนนี้ ต้องทำลายต้องฆ่าคุณจะเอาไปทำอะไรก็เรื่องของคุณ
ครับ
ต้องเอาขึ้นจากธรรมชาติให้ได้มากที่สุด
อืม
จนเหลือเป็นที่น่าพอใจว่าอยู่ในระดับที่เราจะจัดการมันได้
ครับ
ด้วยวิธีอื่นค่ะ
ครับผม
แต่ถ้าผมเข้าไปจริงๆนะตอนนี้นะ
อืม
ตอนนี้เลยนะ
อืม
ผมเอาอธิบดีกรมประมงออกเอารัฐมนตรีเกษตรออกไปเลยแล้วหาคนที่ทำจริงลงเข้ามาแทน
โอเคโอเค
แล้วเอาชาวบ้านเข้ามาร่วมมือกัน
สมมติได้เป็นอธิบดีกรมประมงเลยตอนนี้ทำอะไรฮะ
ขั้นแรกก็คือเรียกชาวประมงเรียกเกษตรกรเข้ามานั่งคุยแต่ละจังหวัดต้องมานั่งคุยมาเป็นคณะกรรมการ
อืมอืม
เพราะว่า ชาวบ้านเกษตรกรเรื่องโกงกินมันน้อยอยู่แล้วเข้ามาช่วยกันบริหาร
ครับ อืม
จัดเป็นคณะกรรมการแต่ละจังหวัดขึ้นมาดูแลแต่จังหวัดเพราะแต่ละจังหวัด
อืม
พื้นที่
แตกต่าง
แตกต่างกันเราจะเอาคนกรุงเทพไปบริหารสมุทรสงครามเอาคนสมุทรสงครามไปบริหารชลบุรีพื้นที่มันไม่ได้
อืม ครับ นิดนึงนะสมมติผมมีงบให้พี่ด้วยแล้วพี่ซื้ออุปกรณ์ซื้อยาซื้อเทคโนโลยีเราต้องทำยังไงถึงจะเอามันออกไปจาก
มัน
ปัญหานี้ให้ได้
มีหลายระบบเราต้องดูแต่ละพื้นที่ถ้าพูดถึงพื้นที่ผมเป็นน้ำเคลื่อน
ครับ
ก็คือ
เป็นอะไรนะน้ำเคลื่อน
เป็นน้ำเคลื่อนไหวเคลื่อนขึ้นเคลื่อนลง
ครับครับ
เขาเรียกน้ำเคลื่อนไปเคลื่อนมาน้ำขึ้นน้ำลง
น้ำ
โอเคน้ำขึ้นน้ำลง
คราวนี้ กฎหมายที่มันประมงทำไว้อะ
ครับ
มันออกระเบียบมา
คืออันนี้
อวนอะไรเงี้ยมันโดนบังคับไม่ให้ใช้
เดี๋ยวพี่ ช่วยพี่เขาหน่อยจริงๆบ่อกุ้งเนี่ยมันกำจัดปลานี้ได้
ได้ฮะ อืม
ด้วยกากชาปลาพวกนี้เพราะมันหายใจโดยเหงือกเพราะฉะนั้น
ใช่
อืม
พอเราโรยกากชาลงไปในน้ำมันจะไปทำให้เหงือกมันหายใจลำบากแล้วมันก็ตาย
กากชา
คราวนี้คลองอ่ะมันเป็นคลองที่ระบบมันไม่ใหญ่จัดเราต้อง
ครับผม
แต่แล้วนักวิชาการเนี่ยก็จะบอกว่าปลาหมอคางดำเนี่ย
วางอวนหาง ผิดกฎหมาย
ไม่ระบาดโดยไข่แต่จริงๆเนี่ยต้องบอกว่า เขาต้องการให้รัฐสนับสนุนไอ้กากชาเนี่ยกระสอบมาเท่าไหร่เนี่ยให้
อืม
ลดภาษี
เกษตรกรไปฆ่ามันเลยไม่ขายคุณก็ได้แต่คุณเนี่ยเอากากชาให้ไปหน่อยได้ไหมเราจะฆ่ามันเราไม่มีทุนจะฆ่ามันแล้ว
อืม อืม
พอเราฆ่ามันได้แล้วเนี่ยนะ มันฆ่าครั้งเดียวไม่ได้รัฐก็จะเป็นแบบนี้ถ้าฆ่าหมดบ่อนี้ฆ่าหมดจบแต่พอเราตากบ่อไว้2 เดือน
อืม
พอเอาน้ำเข้าไปมันเกิดใหม่หัวจิ้ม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 หมดเลยแต่มันก็ต้องให้
แล้วก็มาจากในคลองอีก
มันก็ต้องทำต่อเนื่องอีก
เขาอีก ต้องฆ่าอีกฆ่าจนกว่ามันจะหมดอ่ะ
ใช่มันไม่จบ
ครับผมซึ่งกากชานี่นอกจากทำให้ปลาหมอคางดำตายอย่างอื่นตายด้วยไหมฮะ
ไม่เป็นสัตว์เลือดแดงเท่านั้นที่ตาย
อ๋อเหรอ
ใช่
เลือดแดงพวกกุ้งเกิ้งจะไม่ตาย
กุ้งเกิ้งไม่ตาย
ครับผม
ผมง่ายถามอธิบดีกรมประมงหรือ ประมงอ่ะ
อืม
ผมอยากถามว่าแค่คุณรู้ไหมวิธีการขายไข่วิธีการผสมของมันอ่ะเป็นยังไงคุณเคยสังเกตคือคุณดูไหม
อืม ครับผม
เขาเรียนมาเขาเรียน
คุณเอามาเทียบกับผมเนี่ย เขาเรียนแต่คนที่เห็นกับตามันต่างกัน
อืม ครับผมอ่ะเชื่
วิธีการ
อผมเชื่ออืม
ส่งไข่ตัวผู้หาตัวเมียหรือการ
อ่ะพี่สรุปง่ายๆว่าประสบการณ์
อืมประสบการณ์สำคัญควร
ใช่
ของเขาแต่เนี่ยประสบกู
ฟัง ควรฟัง
ใช่
กูประสบเอง
กูฝึกกูดูมากูมองมา
ครับผม อ่า
ก็คือตัวเมีย
ครับผม
มันไม่ได้คายไข่แบบนั้นมันเอาปากจุ๊บกัน
ครับผม
แล้วมันคายไข่ออกไปแต่พอมันเป็นลูกแล้ววิธีการของมันอะทำไมถึงได้เกือบ 100% ที่มันอยู่รอด
อืม
การปล่อยไข่ของมันคือปล่อยตัวออกลูกอ่อนไปคือมันพ่นออกไปดูดก็มาฝึกจนลูกมันแข็งแรง
โอ้
แล้วถึงจะปล่อยออกไปให้หากินธรรมชาติ
นี่ประสบกูจริงๆนะฮะอาจารย์ศิโรตม์นะฮะอาจารย์อยาก พูดเรื่องนี้สรุปส่งท้ายให้หน่อยว่ายังไงดีฮะ
ผมว่าหนึ่งนะครับคุณแพทองธารทำเรื่องที่ควรทำอย่างน้อยในเรื่องนี้หนึ่งข้อคือเอาสองคนนี้ไปคุยในทำเนียบ
อ้าวจริง
คุย eye to eye ตาต่อตากับคุณแพทองธารให้คุณแพทองธารได้ฟังว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคืออะไร
ครับ
แล้วอย่าเชื่อแต่ข้าราชการเพราะว่าถ้าเชื่อแต่ข้าราชการปัญหาปลาหมอคางดำไม่ระบาดขนาดนี้
ครับ
นะครับหนึ่งคือเปิดทำเนียบให้ชาวบ้านได้เข้าไปคุยสองนะครับประกาศนโยบายชัดเจนว่าทุกคนที่เกี่ยวข้องต้องรับผิดชอบต้องจ่ายแล้วสามคือต้องมองว่าปลาหมอคางดำเนี่ยมันเหมือนข้าศึกที่มาโจมตีประเทศไทย
อืม ครับ
รัฐบาลและระบบราชการไม่มีศักยภาพแล้วนะครับสิ่งที่อธิบดีประมงบอกว่ามันลดจาก
ครับ
19 เป็น 16 เนี่ยนะครับ 16 เนี่ยมันคือ 1 ใน 4 ของประเทศ
ครับ
นะครับแต่ถ้าเป็น 20 กว่าอย่างที่พี่วัลลภบอกเนี่ยมันคือ 1 ใน 3 ของประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลกับราชการไม่พอต้องระดมประชาชนมาช่วยนะครับระดมประชาชนให้ช่วยกันกำจัดอย่างกว้างขวางมีทางออกเดียวที่จะกู้ประเทศจากปลาหมอคางดำได้ครับ
ครับ ครับ อ่ะอย่างแรกเลยอีกไม่ใช่อย่างแรกอีกอย่างหนึ่งก็แล้วกันนะครับอย่ามอง กันและกันเป็นศัตรูมันต้องช่วยกันนะฮะและผมมั่นใจว่า กลุ่มชาวบ้านผู้ได้รับความเดือดร้อนเขาไม่ได้อยากให้คุณเป็นศัตรูหรือไม่อยากมองคุณเป็นศัตรูอยู่แล้ว
ผมบอกก่อนนะผมมาตรงนี้มาร้องเนี่ยไม่เกี่ยวเรื่องการเมืองนะครับ
อืมอืม
เพราะเกี่ยวกับความเดือดร้อนของพวกผมที่เจอมาหมด13ปี
ครับผมครับ
จนทั้งรถผมก็ต้องขายออกไป บางที่บ้านช่องก็ต้องขายบางที่ถึงก็ต้องไปเก็บขวดขายไม่มีที่นอนคุณไม่เคยมาดูคุณเป็นรัฐบาลคุณเป็นรัฐมนตรีคุณเป็นนายก แต่คุณน่ะมีเงิน
ครับ
ประมงพาณิชย์เข้ามาคุณต้อนรับอย่างดีแต่เกษตรกรน่ะเข้ามาคุณไม่เคยเห็นหัวคุณเป็นสสมาจากพวกผมเลือกคุณมาตอนคุณที่จะไปเลือกตั้ง
ครับ
ฝนตกฟ้าร้อง คุณไปกราบไหว้พวกผมพอคุณเป็นปุ๊บคุณทิ้งพวกผมเหมือนหมาตัวหนึ่ง
ครับผมอ่ะผมนิดเดียวส่งท้ายเพราะเดี๋ยวไม่พูดถึงเรื่องนี้ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นความคืบหน้าที่สำคัญเหมือนกันเพราะเขาบอกมาบอกว่าเฮ้ยเขาทำอยู่นี่ไงเขามีนวัตกรรมนะกรมประมงให้ข้อมูลมาอันนี้ผมก็ทราบมานะฮะบอกว่าเขาตอนนี้สามารถแก้ปัญหาได้แล้วคือทำให้ปลาหมอคางดำเป็นหมันซึ่งมันฟังดูมีความหวังมากเลยอันนี้ผมรู้สึกว่าจับต้องได้แต่เขาบอกว่าสำเร็จแล้วด้วยนะฮะแต่อยู่ในระหว่างขั้นตอนอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งจะใช้เวลา3
โอเค
ปี
โอ้ย ไม่ต้อง
จะบอกว่าพี่จะบอกว่าน้ำลายแก้ปัญหาไม่ได้
ผมไม่เชื่อครับ
ไม่เชื่อขี้หน้าคือถ้าทำได้ รออีก3 ปีอีก3 ปีเนี่ยมัน 100% ของประเทศไทย
ไอ้3 ปีนี่คือทดอยู่ในห้องแลบ
คือเรื่องนี้เนี่ยเราบอกเลยว่าเรากลับไปตรงนั้นนะตรงที่บอกว่าจริงๆที่เรามาเพราะเรามุ่งหวังว่ารัฐบาลโดยนายกเนี่ยจะช่วยเราได้เรามาเพื่อขอเวลา นายกแต่พอนายกไม่มาเนี่ย
ครับ
มันก็ทำให้เราเข้าใจได้ว่า อ๋อมึงพวกเดียวกับไอ้นายทุนผู้นำเข้าปลาละสิมึงถึงได้ไม่มาคุยกับกูมันเป็นอย่างแค่นี้แหละ
ครับผมได้ครับนะฮะเพราะฉะนั้นกรุณาฟังเถอะครับผมคิดว่านะฮะถึงจะนั่งอยู่ตรงนี้ถ้าคุณจะนับ1 2คือมีแค่2คนเองแต่ผมคิดว่าเป็น2คนที่เป็นตัวแทนของข้อเท็จจริงในหลายๆด้าน